ในยุคที่โลกเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้นะครับ ผมจะบอกถึงสองปัญญา ที่หาเงินได้มากและได้มากตลอดไป มันไม่เคยเปลี่ยนมันเป็นกฎแห่งสัจธรรม และใช้ได้ตลอดกาลนะครับ องค์ความรู้ที่คุณเรียนอะไรมาอาจจะล้าสมัย แต่สองปัญญานี้จะอยู่กับคุณได้ตลอด ข้อแรกนะครับ คือกฎแห่งการเติบโต กฎแห่งการเติบโตเนี่ยจิมโรนนะครับ จิมโรนซึ่งเป็นอาจารย์ของโทนี่โรบินส์เคยพูดคำนี้ไว้ว่า your income will grow to the extent that you do หมายความว่าอะไร หมายความว่ารายได้ของคุณ จะโต ตามขนาด เท่าที่คุณโต เมื่อไหร่ที่เราได้รายได้เพิ่มใช่ไหม อย่ามัวแต่โฟกัสว่า เฮ้ยจะเอารายได้นี้รายได้นี้ แต่ตั้งเป้าว่าอยากรายได้เอาสมมติเดือนละแสน เดือนละสองแสน หรือเดือนละล้านก็เป็นไปได้นะมันไม่ใช่ยากนะรู้สึกของผมทำได้ตั้งหลายคนละเดือนละล้านนี่สำหรับโลกออนไลน์เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับสมมติว่าเดือนละล้าน คุณจะต้องมาถามตัวเองว่า ฉันจะต้องรู้อะไรเพิ่ม ฉันจะต้องรับใช้ ตอบโจทย์ใครมากขึ้น ฉันจะต้องรับใช้ให้คุณค่ากับผู้ใดมากขึ้น คุณจะต้องกลับมาที่นี่ นี่คือปัญญาที่เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิต มันจะไม่เคยเปลี่ยน ผมสอนเรื่องนี้มานานมากในคอร์สต่างๆของผมนะครับ เช่น Law of Riches หรือกฎแห่งความมั่งคั่งนะครับ และปัญญาอันที่สองก็คือกฎแห่งความเพิ่มพูน กฎแห่งความเพิ่มพูนบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณ ทำให้คนอื่นได้มากกว่า หมายความว่าเขาเจอคุณเขารู้สึกเพิ่มพูน คุณจะมีแต่รวย เมื่อไหร่ที่คุณทำให้คนอื่น รู้สึกเพิ่มพูนเมื่อเจอคุณ คุณจะมีแต่รวยขึ้น เพราะมนุษย์ทุกคนแสวงหาการเพิ่มพูน และเขาจะถูกดึงดูดเข้าหาคน ที่ทำให้เขาเพิ่มพูนได้ แปลว่าถ้าคุณเป็นคนที่ ปรับตัวเองให้สร้างคุณค่าให้ผู้คน แล้วเพิ่มพูนคุณค่าให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความสุขนะครับ แต่ยุคยุคนี้อย่างการออกกล้องอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นเพิ่มพูนได้ง่าย ถ้าคุณให้ความรู้หนึ่งครั้ง อย่างเช่นผมให้ความรู้ตอนเนี้ย ถ้าคุณให้ความรู้ปั๊บ มันทำให้คนอื่นเพิ่มพูนได้ง่ายขึ้น จนจำนวนแสนจำนวนล้านไม่จำกัด คุณสามารถสร้างคุณค่าให้ผู้คน คุณเป็นทำตัวให้เป็นผู้คนที่มีคุณค่า รายได้ต้องตามมาแน่นอน เพราะฉะนั้น ปรับตัวตามยุคสมัย ใช้ออนไลน์เป็นประโยชน์ ใช้กล้องให้เป็นประโยชน์ หรือใช้การโพสต์โซเชียลให้เป็นประโยชน์ เพิ่มคุณค่าให้ผู้คน เพิ่มพูนให้ผู้คน แม้แต่รอยยิ้มของคุณ การให้อวยพรผู้คน ก็ยังเป็นการทำให้ผู้อื่นเพิ่มพูน ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ